ต่อมานะคะเป็นเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการประกันภัยค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าสัญญาประกันภัยมันมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ สัญญาประกันภัยคือสัญญาซึ่งบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ ตกลงจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือเงินจำนวนหนึ่งในกรณีวินาศภัยหากมีขึ้น หรือในเหตุอย่างอื่นในอนาคตดังได้ระบุไว้ในสัญญานะคะ และบุคคลอีกคนหนึ่งตกลงจะส่งเงินซึ่งเรียกว่าเบี้ยประกันนะคะ บุคคลสองคนนี้ใครมีหน้าที่ทำอะไร
นั่นก็คือ ค่ะบุคคลคนแรกที่เราบอกว่าจะตกลงจะชดใช้ค่าสินไหมให้
ค่ะ
นั่นก็คือบริษัทนั่นเอง
อ่า
เนาะหรือเราเรียกว่าผู้รับประกันภัย
ค่ะ
นะคะมีหน้าที่จะตกลงชดใช้ค่าสินไหมให้ถ้าเกิดเหตุที่เราได้คุยกันไว้อย่างเช่นซื้อประกันวินาศภัยคือไฟไหม้บ้าน
อือฮึ
นะคะซื้อประกันรถแล้วเกิดรถมีการเสียหายก็ชดใช้เงินก้อนหนึ่งให้
ค่ะ
หรือเอ่ออาจจะประกันชีวิตเนาะจำนวนเงินเอาประกันภัยที่ได้ตกลงกันไว้ซึ่งมีอีกบุคคลหนึ่งนะคะจะส่งเงินที่เรียกว่าเบี้ยประกันบุคคลคนนี้ก็คือผู้เอาประกันภัยหรือลูกค้านั่นเอง
ค่ะ
นะคะก็คือสองบุคคลนี้ที่ทำสัญญาซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะคะ
สัญญาประกันภัยนะคะมีลักษณะสำคัญอยู่ห้าประการนะคะ คือเป็นสัญญาต่างตอบแทนเออเป็นยังไงคะเป็นสัญญาต่างตอบแทน
ค่ะ ใครต่างตอบแทนใครคะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าทำสัญญาต้องมีสองฝ่าย
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าจะต้องมีบริษัทเนาะคือผู้รับประกัน
ค่ะ
ผู้รับเอาความเสี่ยงและอีกฝ่ายหนึ่งคู่สัญญาก็คือลูกค้าหรือผู้เอาประกัน
ผู้เอาประกัน
นะคะผู้เอาประกันก็คือเอาความคุ้มครองต่างฝ่ายต่างตอบแทนซึ่งกันและกันก็คือฝ่ายหนึ่งคือลูกค้าเป็นมีหน้าที่ในการจ่ายเบี้ย
ค่ะ
ให้กับบริษัทนะคะบริษัทก็จะต้องตอบแทนโดยการให้ความคุ้มครองในกรณีที่เกิดเหตุนะคะความคุ้มครองก็คือจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้นั่นเองค่ะอันนี้คือต่างฝ่ายตอบตอบแทนซึ่งกันและกันค่ะ
อืม ค่ะ อีกลักษณะหนึ่งนะคะเป็นเป็นสัญญาที่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ
อันนี้สำคัญเลยเนาะเพราะว่าในการทำสัญญาแน่นอนค่ะเขาบอกว่าพอทำสัญญาต้องเซ็นสัญญาแล้วเวลาเกิดกรณีข้อพิพาทฟ้องร้องนะคะก็ต้องมีหนังสือเป็นหลักฐานยืนยันซึ่งคำว่าหนังสือณที่นี้ที่เป็นหลักฐานเนี่ยเราก็จะยึดจากเล่มกรมธรรม์
อืม
เนาะ
ค่ะ
แต่เคยได้ยินไหมคะว่าทำประกันปุ๊บคุ้มครองทันที
อืม
อ่าคุ้มครองแล้วถ้าเกิดกรณีที่เอ๊ะตัวเล่มกรมธรรม์ยังไม่ออกล่ะคะ
เออทำยังไงอะคะ
เราจะใช้ เอ่อถ้าสำหรับลูกค้าปกติลูกค้าหรือผู้เอาประกันจ่ายเบี้ยประกันปุ๊บเราต้องเรียกใบเสร็จชั่วคราวนะคะเพราะฉะนั้นใบเสร็จชั่วคราวนี้ค่ะถือว่าเป็นหลักฐานฟ้องร้องได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะทำประกันทุกครั้งอย่าลืมขอใบเสร็จชั่วคราวจากตัวแทนด้วยค่ะ
ใบเสร็จ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วบริษัทจะยึดถือหลักฐานอะไรเป็นหนังสืออะคะ
อ่า ก็บริษัทต้องมีเหมือนกันเนาะในการที่จะมายืนยันนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อบริษัทจะใช้ใบคำขอของเราค่ะใบคำขอหรือแอปพลิเคชันที่ลูกค้าหรือผู้เอาประกันเนี่ยจะต้องกรอกรายละเอียดเพื่อขอให้บริษัทพิจารณารับความคุ้มครองตรงนี้นะคะบริษัทก็จะใช้หลักฐานตัวนั้นล่ะค่ะเป็นหนังสือเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะลักษณะที่สามนะคะเป็นสัญญาที่ต้องใช้เงินจำนวนแน่นอน
ค่ะ
นะคะ
เป็นสัญญาที่ต้องใช้เงินจำนวนแน่นอนอันนี้ในกรณีของประกันชีวิตนะคะเพราะเราได้ตกลงกันแล้วในสัญญาแล้วค่ะตอนแรกว่าต้องการซื้อทุนประกันเท่าไหร่
อืม
กี่บาทถ้าเกิดกรณีที่เกิดเหตุก็ต้องชดใช้ให้เท่านั้นอย่างเช่นลูกค้าขอซื้อทุนประกันที่หนึ่งล้านบาทกรณีเสียชีวิตบริษัทก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมให้อยู่ที่เต็มวงเงินคือหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
นะคะ
ค่ะอันนี้รวมถึงจำนวนเงินที่จะจ่ายคืนระหว่างสัญญาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าพวกเงินคืนระหว่างสัญญาเงินคืนครบสัญญาพวกนี้นะคะ
ถ้าซื้อแบบสะสมทรัพย์ เนาะจะมีเงินคืนหรือเงินครบสัญญาให้เท่าไหร่ทุกอย่างจะต้อง
อ่า ถูกระบุไว้อยู่แล้วในกรมธรรม์นะคะอ่าลักษณะที่สี่นะคะเป็นสัญญาที่ผู้เอาประกันภัยต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัย
ในกรมธรรม์ ค่ะ ค่ะอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าการขอเอาประกันชีวิตอื่นจะต้องมีหลักในเรื่องของหลักส่วนได้เสียที่จะเอาประกันด้วยขออนุญาตแยกเป็นเป็นสองส่วนก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะมันจะมีที่บอกภายใต้สัญญาประกันภัยเราจะประกอบไปด้วยทั้งประกันวินาศภัยและประกันชีวิตนะคะถ้าเป็นในเรื่องของประกันภัยที่เรายกตัวอย่างมาตั้งแต่ต้นว่าประกันภัยเราจะนึกถึงสิ่งของ
อืม อืม
ใช่ไหมคะประกันบ้านประกันรถพวกนี้ถ้าจะทำประกันบริษัทจะดูก่อนว่าเราเป็นเจ้าของหรือส่วนได้เสียกับสินค้านั้นไหม
ใช่ค่ะ อืม
วัตถุนั้นไหมหรือพูดง่ายๆที่บอกเป็นเจ้าของรถไหมเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นไหม
ค่ะ
นะคะยกตัวอย่างถ้าจะเอาประกันรถถ้ารถใครก็ไม่รู้แต่เราซื้อประกันรถคันนี้ซึ่งมาจอดทิ้งหน้าบ้านเรากลัวมันเกิดเหตุนะคะถ้าถูกเฉี่ยวถูกชนแล้วเราไปขอเคลมบริษัทก็ไม่ได้เนาะเพราะเราไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีผลกระทบ
อืม อืม
กับรถคันนั้น
ค่ะ
อันนี้ถือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าส่วนได้ส่วนเสียคือได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์กับเหตุหรือสิ่งของอันนั้นไหมถ้ามันเกิดเสียหายบุบสลาย
อืม
หรืออาจจะอย่างถ้าเป็นชีวิตคนอื่นก็คือคนนั้นไม่อยู่แล้วเสียชีวิตกระทบต่อเราไหมนะคะในการของขอเอาประกันชีวิตคนอื่นบุคคลคนนั้นก็ต้องกระทบในชีวิตเราที่บอกว่าเออมีส่วนเกี่ยวข้องกับเราไหมมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตเราไหม
อืม
นะคะ
ค่ะ โอเคลักษณะที่ห้านะคะ เป็นสัญญาที่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันอย่างยิ่ง
อันนี้สำคัญเนาะ
สำคัญมากเลยค่ะเพราะ
เพราะที่บอกว่าบริษัทจะต้องพิจารณาในเรื่องของหลักเกณฑ์ดูว่าความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ
อย่างที่เราคุยไปตอนแรกเนาะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อายุอาชีพสุขภาพ
ค่ะ
อ่านะคะ
คือทุกอย่างบริษัทใช้หลักเกณฑ์ในการพิจารณารวมประกอบกันทั้งหมดนะคะ ว่าจะรับ
ใช่
พิจารณาคนนี้เป็นลูกค้าไหมหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าดูความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะ อาจจะเพิ่มเบี้ยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในองค์ประกอบพวกนี้เราจะต้องคือหน้าที่ของของลูกค้าหรือผู้ขอเอาประกัน จะต้องแถลงทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
นะคะ แถลงอะไรบ้างก็คือทุกอย่างที่อยู่ในใบคำขอนั่นแหละค่ะ
ใช่เพราะว่าบริษัทอยากทราบอะไรบริษัทถามไปอยู่แล้วอยู่ในใบคำขอนะคะผู้เอาประกันก็มีหน้าที่ต้องตอบตามความจริงทุกประการแค่นั้นเอง
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ่าแล้วก็พอเราดูในเรื่องของลักษณะใช่ไหมคะปกติในเราจะเห็นในกรมธรรม์เนี่ยจะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องในสัญญาประกันภัย
ค่ะ
จะมีทั้งหมดประกอบไปด้วยสามบุคคล
อืม
นะคะเมื่อกี้เราได้พูดถึงรู้จักกับผู้เอาประกันคือลูกค้าเนาะและบริษัทคือผู้รับประกันไปแล้วแล้วมีอีบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องบุคคลที่สามคนนั้นคือผู้รับประโยชน์
อืม ผู้รับประโยชน์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ผู้รับประโยชน์มีหน้าที่ทำอะไร
สมชื่อเขาเลยค่ะ
อ่ารอรับประโยชน์อย่างเดียวนะคะประโยชน์
ค่ะ อยู่เฉยๆค่ะนะคะ
รอรับประโยชน์จากไหนคะจาก
กรณีที่บุคคลคนแรกหรือผู้เอาประกัน
ผู้ เอาประกัน
ได้เสียชีวิต
อืม
นะคะ คือบริษัทจะมีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้นะคะ ก็คือทดแทนทดแทนให้กับผู้รับประโยชน์คนนี้แหละนะคะ
ผู้รับประโยชน์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นผู้รับประโยชน์ก็มีหน้าที่อย่างเดียวเลยนะคะ
รอรับผลประโยชน์ค่ะ
รอรับผลประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นผู้รับประโยชน์จะเป็นใครได้บ้างคะอาจารย์นีนาริน
วันนี้ถ้าเราทำประกันเขาบอกว่าสิทธิ์ของตัวลูกค้าหรือผู้เอาประกันเราเป็นคนจ่ายตังค์เนาะ
อืม
สามารถยกให้ใครก็ได้ค่ะให้กับผู้รับประโยชน์เป็นใครก็ได้ได้ทุกคนนะคะตามกฎหมายไม่ได้มีตีกรอบจำกัดไว้ให้ใครก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องมีส่วนได้เสียนะคะให้ใครก็ได้เพราะเหมือนที่บอกเราเป็นคนจ่ายเงินค่าเบี้ย
อืม อืม เราจะให้ใครก็ได้
เหมือนเราซื้อของอะค่ะวันนี้เราซื้อแก้วน้ำอันนี้มานะคะไม่พอใจก็หรือชอบที่จะให้คนอื่นให้ใครก็ได้ค่ะนะคะเช่นเดียวกับผู้รับประโยชน์ค่ะจะเป็นใครก็ได้
อ่า อืมค่ะ
นะคะแล้วก็นอกจากเป็นใครก็ได้แล้วเป็นอาจจะเป็นไม่ใช่บุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลเป็นสถานที่เป็นองค์กรเป็นหน่วยงาน
มูลนิธิอะไรอะไรต่ออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ ยกให้วัดก็ได้นะคะทำประกันแล้วยกให้กับกาชาดอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ได้คนเดียวไหม จริงๆให้ได้หลายคนนะคะ
อยากให้สิบคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อย่างอาจารย์สุชาดาใช่ไหมคะ สมมุติว่ามีวิทยาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะให้แบ่งให้หลายท่านก็ได้ค่ะ
อืม ก็ได้
ใส่มาเพิ่มได้เลยนะคะ หรือไม่ใส่ได้ไหม
เออไม่ใส่ได้ไหมไม่อยากให้ใครเลย
ไม่ ไม่รู้จะให้ใคร ตอนนี้ยังคิดไม่ออกอะไรนะ เหมือนรอไว้ก่อนก็ได้นะคะ คืออาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนแปลงทีหลัง มาเพิ่มทีหลังก็ได้นะคะ ค่ะ หรือจะเป็นคนเดียวกับผู้เอาประกันก็ได้ อย่างวันนี้สมมุติว่า อันนี้กรณีที่เป็นประกันวินาศภัยนะคะ เราอาจจะซื้อประกันรถเนาะ ชื่อผู้ผู้รับประโยชน์อาจจะเป็นชื่อเราเอง กรณีผู้เราเราเป็นคนจ่ายเบี้ยเป็นผู้ชำระเอง แล้วเราก็เป็นผู้รับประโยชน์เองก็ได้
ค่ะ
เป็นบุคคลเดียวกันก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะ เอ่อ เราอาจจะขอเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างที่แจ้งว่าคือจะขอเพิ่มก็ได้นะคะ ขอลดหรือเปลี่ยนบุคคลไปเลยนะคะ จะเปลี่ยนกี่คนเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้แต่ทุกอย่างคือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทเหมือนกันนะคะ
อืม
ว่าบริษัทอนุมัติมีการรับเปลี่ยนแปลงตรงนั้นไหมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผู้รับประโยชน์ เอ่อ มีที่เราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เหมือนกันนะคะ กรณีที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์ได้
ค่ะ
มีอยู่สองเงื่อนไขนะคะ คือได้ส่งมอบกรมธรรม์นั้นให้กับผู้รับประโยชน์ของเรา และตัวผู้รับประโยชน์นั้นนะคะ ได้ทำหนังสือแสดงเจตนาไปเป็นลายลักษณ์อักษรยื่นให้กับบริษัทนะคะ ว่าตนเป็นผู้เอาประกันฉบับนี้แล้ว
อืม
ห้ามไม่ให้บริษัทเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นอีกนอกจากตนเองจะเป็นผู้ยินยอม
ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเราจะเปลี่ยนตัวผู้เอาประกันนะคะ จะไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนผู้รับประโยชน์ได้แล้ว
อืม
จนกว่าจะได้รับความยินยอมจากตัวผู้เอาประกัน เอ้ยขอโทษค่ะ ตัวผู้รับประโยชน์เท่านี้นะคะ
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงเนาะจะมีผลก็ต่อเมื่อผู้มีอำนาจของบริษัทจะต้องมีการเซ็นสลักหลังและบันทึกลงนามชื่อกับทุกครั้งนะคะ คือขอเปลี่ยนได้ แต่ว่าก็ต้องสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับบริษัทยินยอมแล้วก็
บริษัทด้วยก็ต้องมีหลักฐานจากบริษัทด้วย
ใช่ ค่ะ ก็คือเป็นเขาจะไม่ได้เปลี่ยนเล่มกรมธรรม์ให้เรานะคะ ไม่ได้เปลี่ยนชื่อต่างๆ แต่ว่าเล่มยังเป็นคงเดิม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ย บริษัทจะใช้วิธีการบันทึกสลักหลัง คือแนบไปกับเล่มกรมธรรม์เล่มเดิม
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะแนบไปเรื่อยๆ ด้านหลังนะคะ
ค่ะ